นี่คือวัดบ้านจาน ตำบลจาน อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ หรือหลายคนฮู้จักในนาม วัดหลวงปู่หมุน ทิตสีโร พระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง และมีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศ หลวงปู่หมุนทิตสีโร เกิดอยู่ในช่วงพระมหากษัตริย์ของไทยทรงครองราชย์ถึงห้าพระองค์ จึงได้รับสมญานามว่าพระเถระห้าแผ่นดิน และเจดีย์ที่ท่านเห็นอยู่นั่นคือ มหาเจดีย์ทิตสีโร ซึ่งเป็นเจดีย์ที่เก็บสรีระร่างหลวงปู่หมุนทิตสีโร ไว้ให้สาธุชนได้กราบไหว้ขอพรกันครับ